โอเค ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการน่าเล่นไหม รายการที่จะมาวิเคราะห์ตัวอย่างต่างๆของเกมว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจและน่าเล่นมากน้อยแค่ไหน โดยผมจะแบ่งระดับความน่าเล่นออกเป็น ห้า ระดับนั่นก็คือ หนึ่ง ไม่น่าเล่น สอง เฉยๆ สาม ไม่แย่ สี่ น่าเล่นและ ห้า น่าเล่นขั้นสุดสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Ghostrunner หนึ่งในเกมอินดี้ที่ได้รับความสนใจค่อนข้างสูงและแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเกมอินดี้ฟอร์มยักษ์ไปแล้ว ตัวเกมจะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบ นี้บนทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น พี ซี PlayStation โฟร์ Xbox One รวมไปถึง Nintendo Switch ด้วยเกมนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจและน่าเล่นมากน้อยแค่ไหนมาดูกันในน่าเล่นไหม Ghostrunner ในเรื่องของเกมจะพูดถึงโลกในอนาคตในธีม cyberpunk นะครับ เราจะได้รับบทเป็นนินจาไซบอร์กที่ถูกเรียกว่า Ghostrunner โดยตัวเราคือหมายเลข เจ็ดสิบสี่ ความทรงจำของเรานั้นคลุมเครือและแทบไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราในอดีต เขาได้รับคำสั่งจากเสียงปริศนา จนในที่สุดเราก็รู้ว่าเสียงปริศนานั้นคือโปรแกรมหรือ เอ ไอ บางอย่างที่เรียกตัวเองว่า Architect เราเริ่มมีความทรงจำในการต่อสู้บางอย่างเข้ามาในหัวของเรา Architect จึงอธิบายว่าเราถูกโยนลงมาจาก Drama City ซึ่งอยู่บน Drama Tower เขาอ้างว่าเขาเป็นคนที่สร้าง Drama Tower ขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือเหล่ามนุษยชาติให้รอดพ้นจากการสูญสิ้น แต่เขากลับถูกมาล่าหักหลังและยึดครอง Drama Tower ไป เธอกลายเป็นคนเดียวที่ปกครอง Drama Tower และทำลายสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นมา และการปกครองของมาร่านั้นจะส่งผลให้มนุษยชาติต้องสูญสิ้น นี่คือสิ่งที่ Architect บอกเรา และขอให้เราไปสังหารมาร่าซะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของเนื้อเรื่องเราก็ต้องไปรอเล่นกันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ทางด้าน gameplay ก็เป็นเกมแนวแอคชั่นที่ผสมผสานการ free running หรือ parkour เข้าไป แต่เท่าที่เล่นมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็คือวิ่ง สไลด์ กระโดดไต่กำแพง มันไม่ได้มีเยอะเหมือนใน Mirror's Edge ที่มันอิงมาจากการเล่น parkour จริงๆ โดยลูกเล่นที่สำคัญของเกมนี้เลยคือ one hit one kill โดนโจมตีหนึ่งทีคือตายเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ในที่นี้คือเริ่มจุด checkpoint ใหม่นะครับเขาไม่ได้ใจร้ายให้เริ่มทั้งด่านใหม่หรือเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเกม แต่ก็มีความเป็นไปได้นะที่เขาจะใส่ระดับความยากที่ตายแล้วเริ่มใหม่หมดเลย เข้ามาให้เราได้เลือกเล่นตัวเกมก็ไม่มีอะไรมากครับวิ่งไปในด่านนะครับหน้าที่ของเราก็คือจบด่านนั้นให้ได้โดยการฆ่าศัตรูทั้งหมดหรือบางฉากก็ไม่จำเป็นต้องฆ่าหมดก็ได้ คือไม่มีอะไรมากอะหาทางวิธีที่จะผ่านเลเวลนั้นไปให้ได้โดยที่เราไม่ตายเลย หรือไม่โดนโจมตีเลยสักทีอะพอโดนโจมตีหนึ่งทีตายเริ่มใหม่ หรือตกเหวตายเริ่มใหม่อะไรประมาณนี้นะครับความสามารถต่างๆของตัวเราก็จะมีการ blink ที่จะช่วยให้เราเข้าถึงศัตรูได้ง่ายขึ้น ช่วยให้เราหลบการโจมตีของศัตรูได้ หรือไปในพื้นที่ที่เรากระโดดไปไม่ถึงการ slow เวลาที่จะช่วยให้เรานะครับหลบการโจมตีของศัตรูได้ง่ายขึ้นจริงๆมันคือการ blink นั่นแหละแค่ก่อนที่เราจะ blink ออกไปนั้นเราสามารถ slow เวลาแล้วก็เอียงไปทางซ้ายหรือขวาเพื่อหลบกระสุนที่กำลังจะเข้ามาได้ใน demo เนี่ยมีลูกเล่นแค่นี้นะครับแต่ว่าใน trailer เนี่ยมีลูกเล่นมากกว่านี้อีก อย่างเช่น พวกการปัดกระสุนซึ่งใน demo ยังทำไม่ได้การปล่อยคลื่นจากฝ่ามือเพื่อผลักศัตรูหรือการปล่อยคลื่นจากดาบที่สามารถโจมตีศัตรูในระยะไกลได้ และลูกเล่นในฉากที่ช่วยให้เรา boost การกระโดดได้ไกลขึ้นศัตรูก็มีหลากหลายชนิดมากกว่าใน demo นะใน demo เนี่ยมีแค่หนึ่งชนิดเท่านั้นใน trailer เนี่ยจะมีตัวมีโล่ ด้วย หรือตัวที่ปล่อยคลื่นอานุภาพออกมาเป็นวงกว้าง หรือแม้กระทั่งศัตรูระยะประชิด จริงๆมันมีระบบตั้งการ์ดโดยใช้ดาบกันด้วย แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นระบบเดียวกันกับการปัดกระสุน แต่ถ้ามีลูกเล่นในการกดต้องถูกจังหวะ เพื่อที่จะเคาน์เตอร์กระสุนหรือเคาน์เตอร์การโจมตีระยะประชิดเนี่ยผมว่าตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เจ๋งมากเลยครับ ก็จะมีบางช่วงที่ไม่จำเป็นต้องสู้นะครับ ก็คือเป็นด่านที่เราจะต้องหาทางจบด่านโดยการปีนป่ายกระโดดโดยที่ไม่ตก คือหาทางไปต่อให้ได้อะผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกเป็น puzzle ได้ไหมนะ แต่ส่วนมากเนี่ยมันจะใช้ฝีมือในการเล่นมากกว่าสมองในการคิดนะครับ อาจจะใช้การสังเกตเล็กๆน้อยๆแล้วก็ใช้ฝีมือในการกระโดดให้ตรงจุดกระโดดให้ถูกจังหวะ ก็ประมาณนี้ครับทางด้าน gameplay คือผมได้ลอง demo ในช่วงแรกๆไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างยาก คือมันไม่ได้ยากแบบ Sekiro ที่ว่าศัตรูเก่งหรืออะไรอย่างนี้นะ มันยากเพราะว่าเราพลาดไม่ได้ไง เราถูกโจมตีไม่ได้สักครั้งเดียว เรากระโดดตกไม่ได้สักรอบเดียว เพราะมันจะเริ่ม checkpoint ใหม่หมด ก็อยู่ที่ความสามารถของผู้เล่นแล้วครับว่าคุณจะผ่านด่านนี้ภายในรอบเดียวเลย หรือว่าอาจจะต้องตายสัก สองสาม รอบศึกษาด่านศึกษาว่าศัตรูมันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็ค่อยวางแผนรับมือว่าเราจะไปฆ่าทางไหนก่อน หรือจะไปทางไหนดีที่สุด เราก็มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว ซึ่งก็เหมือนอย่างเดิมผมจะแบ่งระดับความน่าเล่นออกเป็น ห้า ระดับ นั่นก็คือ หนึ่ง ไม่น่าเล่น สอง เฉยๆ สาม ไม่ดีไม่แย่ สี่ น่าเล่น และ ห้า น่าเล่นขั้นสุด โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหรือไม่ถูกใจยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วย และผมจะให้ระดับความน่าเล่นของเกม Ghostrunner อยู่ที่ระดับ น่าเล่นครับ ที่ผมให้น่าเล่นเนี่ยก็เพราะความน่าสนใจของ gameplay มันเนี่ยนะครับ มันแปลกจากเกมอื่นๆในยุคนี้มาก ถึงมันจะไม่ได้เป็นเกมแนวแปลกใหม่เลย แล้วก็ด้วยงานภาพมันเนี่ยโอ้โห จัดว่าสวยมากครับ สวยมากจริงๆ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมอินดี้ที่น่าสนใจเลย แต่ประเด็นก็คือมันเป็นเกมอินดี้ที่ราคาแรง มันเปิดตัวมาที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเกิดใคร pre-order เนี่ยจะได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ เจ็ดร้อยสิบเก้า บาท คือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่ามันเป็นเกมอินดี้ดีไหมนะ มันสเกลมันพอๆกับเกมอย่าง A Plague Tale Innocence อะเกมที่มีหนูกองทัพหนูเยอะๆอะอันนั้นก็ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันครับ แต่ว่ามันสเกล A Plague Tale มันดูใหญ่กว่า มีเนื้อเรื่องเล่าเรื่องได้เยอะมี cutscene แต่เกมนี้มันไต่เลเวลไปเรื่อยๆครับ จบด่านก็คือ หนึ่ง ด่านคือหนึ่งเลเวล แล้วก็ในระหว่างเลเวลนั้นก็จะมีการสอดแทรกเนื้อเรื่องมาบ้าง ลึกๆในใจผมก็แอบคิดว่ามันแพงไปนิดนึงเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าใครที่คิดจะซื้อเกมนี้นะครับ ผมว่าลองเล่น demo ก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่าตัวเองชอบแนวเกมของเกมนี้ไหม เพราะบางคนเขาก็เล่นไม่ไหว หรือบางคนที่เป็น motion sickness เนี่ยโอ้โห อาจจะมีอ้วกกันได้นะ แต่สำหรับส่วนตัวผมคือมันมากครับ gameplay ที่ค่อนข้างรวดเร็วไต่กำแพง หลบกระสุนเข้าถึงศัตรูและฆ่ามันให้ได้ โดยที่เราห้ามถูกโจมตี มันค่อนข้างเป็นเกมที่ท้าทายผู้เล่นพอสมควรเลย สุดท้ายก็ต้องขอย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผม ถือซะว่าผมเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่จะช่วยให้คุณใช้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อเกมละกัน ใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถ donate ได้ช่องทางด้านล่างหรือกดปุ่มสมัครเพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมายได้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูกันด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมได้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม
I am your best bet. G R seventy-four located.